เบลล่าอวดภาพเที่ยวทุ่งน่ารักปนเซ็กซี่หุ่นดีนุ่งน้อยห่มน้อยโชว์เอวบาง เชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับเบลล่ารานีแคมเปญนักแสดงดังเป็นที่รู้จักจากละครชุด สุภาพบุรุษจุฑาเทพเรื่องคุณชายพุทธิพัฒน์และบทบาทแม่หญิงการะเกดเกศสุรางจากบุพเพสันนิวาส ล่าสุดเบลล่ารานีก็มีการเผยภาพบรรยากาศขณะออกไปเที่ยวใกล้ชิดธรรมชาติในคาเฟ่ที่มีทุ่งหญ้าเขียวขอจอ อีและก็ต้องสะดุดตากับแฟชั่นของเจ้าตัวที่มาในชุดสบายสบาย ใส่เสื้อคลุมลายลูกไม้โชว์บราทูโทนสีน้ำตาลขาวด้านในทำให้เห็นเอวบางๆเนียนๆของสาวเบลล่า ต้องบอกเลยว่างานนี้ยอดไลค์จากแฟนคลับและชาวเน็ตถล่มทลาย เพราะปกติจะไม่ค่อยเห็นสาวเบลล่าแต่งตัวสไตล์นี้เท่าไหร่ น่ารักสดใสปนเซ็กซี่ ไม่ใช่แดดแต่ฮอตมากพูดเลย